อืม
หืม
เจ้าเป็นใคร
หมายความว่ายังไงข้าคือจิ้นอันไง ข้า โอ้ โอ้ ข้าคือจิ้นอันจริงๆนะ ไม่ใช่ท่านดูเสื้อผ้าข้าสิ
อย่าขยับ หากยังกล้าทำตัวไม่เหมาะสมอีก ระวังข้าจะฆ่าปาดคอเจ้าซะ
แต่ข้าคือจิ้นอันจริงๆนะถ้าลองคิดดูสินี่คือกระโจมของแม่ทัพข้างนอกก็มียามเฝ้าอย่างหนาแน่นท่านยังระมัดระวังขนาดนี้หากมีคนเข้ามาตอนกลางคืนจริงๆท่านจะไม่รู้ตัวได้ยังไง หากท่านยังไม่เชื่ออีกท่านก็ลองดูกางเกงข้าสิเนี่ย
ปิดไว้
โอ้ย ถึงยังไงข้าคือจิ้นอัน หากท่านไม่เชื่อ ก็ฆ่าข้าเลยสิ
พูดมา เหตุใดถึงกลายเป็นเช่นนี้พูดมา
ข้าข้า ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน พูดไปแล้วก็แปลกนะ ถึงข้าจะไม่รู้แต่ท่านต้องเชื่อข้านะ
ท่านแม่ทัพ ข้าน้อยมีเรื่องจะรายงานขอรับ
มีคนเรียกท่านนะ
ห้ามส่งเสียง หากให้คนอื่นรู้ว่ามีชายเปลือยกายอยู่ในห้องข้า ข้าจะสับเจ้าเป็นชิ้นๆแน่ ซ่อนตัวให้ดี เร็วเข้า พวกเจ้าเป็นใคร ไปซ่อนตัว
ถ้าไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
หยกหลิงหลง ในที่สุดข้าก็เจอแล้วว่าเจ้าอยู่ที่ใด
เหตุใดข้าถึงไม่มีพลังแล้วล่ะ
เด็กที่มีพลังอันน่าทึ่ง กลายเป็นร่างผู้ใหญ่ในชั่วข้ามคืน แต่กลับไม่มีแรงเลยเนี่ยนะ
ถ้าเช่นนั้น ก็แสดงว่าข้าไม่มีอันตรายแล้ว ไม่ว่าข้าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ข้าเคยทำร้ายท่านเหรอ
ต้องโจมตีระหว่างคิ้วของพวกเขาเจ้ารู้ได้ยังไง
ข้าเห็นว่ามีเข็มอยู่ที่ท้ายทอยพวกเขา รู้สึกแปลกมาก ดังนั้น ข้าเลยคิดว่านั่นคือจุดสำคัญ
พวกเขาสองคน บุกมาหาเจ้าอย่างเห็นได้ชัด เจ้าเป็นใครกันแน่
ท่านก็มองออกเหรอ พวกเขาต้องการจับข้า แต่ก็ไม่กล้าทำร้ายข้า มันแปลกมากเลย ข้าอยากรู้ว่าข้าเป็นใครมากกว่าท่านซะอีก ท่านยังจำวันนั้นที่ข้าหนีออกจากค่ายทหาร แล้วกลับมาอีกได้หรือไม่ ตอนนั้นข้าหมดแรง มีภาพบางอย่างแวบเข้ามาในหัว มันเหมือนเป็นห้องหิน
คิดว่าคงจะอยู่ใกล้ๆกับที่ข้าเจอเจ้าไม่ว่าจะจริงหรือไม่ ข้าก็จะพาเจ้าไปหา หากพบว่าเจ้ามีอะไรน่าสงสัยแม้เพียงนิดเดียว ข้าจะไม่ปราณีเด็ดขาด
ถ้าเป็นคนช่วยชีวิตข้าไว้ อยากจะเอา ก็เอาไปได้ทุกเมื่อ
คงยังไปไม่ไกล หาให้ทั่ว
ขอรับ
หัวตู้
หัวตู้
ใครกล้า
ล้อมเขาไว้
หัวตู้ ปล่อยหลีถิงซะ แล้วข้าจะไว้ชีวิตเจ้า
จะไว้ชีวิตข้าเหรอ <laughs> ราชสำนักจะยอมเหรอ ข้าจะให้ทางเลือกจะสองทาง หากไม่ปล่อยข้าไป น้องชายเจ้าก็ต้อง ตายไปพร้อมกับข้า
หลีถิง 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 หลีถิง
หมดลมหายใจแล้ว
ส่งศพของหัวตู้ กลับไปค่ายทหาร
ขอรับ แล้วเขาล่ะขอรับ
ส่งกลับจวนแม่ทัพอย่างลับๆ
ขอรับ
หยกหลิงหลงนี้เพิ่งฝังในร่างหุ่นเชิดไม่นานเห็นได้ชัดว่ายังไม่คงที่แต่ถึงกระนั้นก็ยังแสดงพลังที่น่าสะพรึงกลัว
อาจารย์ เขาว่าไม่สู้หาโอกาส ข้าไม่ทับหญิงผู้นั้นเสีย เมื่อเจ้าของเลือดตายหุ่นเชิดจะเป็นของเราอย่างง่ายดาย
ตอนนี้เลือดและลมปราณของเจ้าของเลือดกับหุ่นเชิดยังไม่คงที่แม้จะฆ่าเจ้าของเลือดก็ไม่มีประโยชน์อะไร
พูดแบบนี้ก็ยังคงต้องลงมือที่ตัวเขา ดูเหมือนว่าจะไม่มีความมั่นใจเต็มที่ รอเวลาอื่นดีกว่าครับ
นี่เลยนะ
มีเรื่องอะไรกัน
ถ้าแม่ทัพเขาคิดจะหนี
ฮะ ข้าไม่รู้ว่าข้าอยู่ที่ไหนก็เลย อยากจะพบท่าน ข้า ถึงได้หนีออกมา
ไปเถอะ
ไปเถอะไปเถอะเร็วเข้าไปไป
ได้พบท่านแล้วข้าก็สบายใจข้าไปละ ฮัวตู้ ตายแล้วใช่หรือไม่ข้าไม่ได้ตั้งใจฆ่าเขานะข้าทำเพื่อช่วยหลี่ถิงก็เลย
ข้าเชื่อเจ้า แต่ชีพจรเจ้าปั่นป่วน แววตาเลิกลัก จะมีเรื่องปิดบังข้าอยู่
ข้าแค่คิดว่า ท่านจะกลัวข้า
ยายข้าต้องกลัวเจ้า
ร่างกายข้าผันแปรไม่แน่นอนพลังประหลาดมีบ้างหายบ้าง ยามอ่อนแอก็มือไม้อ่อนปวกเปียก ยามระเบิดพลัง กลับฆ่าคนได้ด้วยมือเปล่าสภาพยับเยินและรอยเลือด ในห้องหินนั่น อาจเป็นฝีมือของข้าเอง
หากจะพูดเช่นนี้ ข้าก็แอบกลัวอยู่นะ ครั้งก่อนที่ไปห้องหินนางปีศาจตนนั้นเหมือนจะรู้จักเจ้า เจ้าจำอะไรได้บ้างไหม
นางปีศาจตนนั้นเป็นเพียงศพ แต่กลับถูกมนุษย์ควบคุมสถานการณ์ดูคล้ายๆกับทหารสองคนในค่ายทหารนั่นไม่มีผิดเลย หากเป็นเช่นนี้จริงๆแล้วก็ งั้นก่อนหน้านี้ข้าอาจถูกผู้ที่อยู่เบื้องหลังสองเหตุการณ์นี้ควบคุมเอาเพียงแต่เกิดข้อผิดพลาดระหว่างทางก็เลยโชคดีหนีมาได้
หรือว่าทุกอย่าง จะเป็นอย่างที่ลู่ซินว่าจริงๆว่าเกี่ยวข้องกับเขาอูหลิง
โอ้ยโอ้ย
ขออภัยด้วย
ขออภัยแล้วต่อยทำไม
ถึงแม้เจ้าจะสูญเสียพลังไปแล้ว แต่เพื่อความปลอดภัยของทุกคนในจวน ข้าต้องทดสอบดูซะหน่อย
รู้จักท่านมาตั้งนานจนถึงตอนนี้ ข้าเคยหลอกท่านด้วยเหรอ
หลอกหรือไม่หลอกก็ล้วนเป็นคำพูดของเจ้าฝ่ายเดียวข้าจะไปรู้ได้ยังไง ลุกขึ้นเถอะ ไม่ว่ายังไง เจ้าก็ช่วยข้ากับหลีถิงไว้ขอบคุณมากนะ
ท่านไม่เห็นข้าเป็นสัตว์ประหลาดจริงๆเหรอ
ในโลกนี้ เดิมทีก็มีหลากหลายสรรพสิ่งรักษาปณิธานเดิมไว้ก็พอเจ้าก็คือเจ้าคือจิ้นอัน ไม่ใช่สัตว์ประหลาดอะไร ระยะนี้ เจ้าก็อยู่รักษาตัวที่จวนไปก่อนอย่าเพ่นพ่านไปทั่ว
อืม
เออคราวหน้าหากลู่ซินมา ข้าจะให้นางจ่ายยา บำรุงโลหิตสลายรอยช้ำให้
หืม
อ๋อ อืม ไม่ต้องห่วงนะ
อืม ฮะ โอ้โห เร็วขนาดนี้เชียวเหรอ
อืมอ่าสภาพ เฮ้ย ไหวหรือเปล่าน้องชาย ไม่ต้องขนละไปจะไปซ่อมหลังคาข้างบนนู่นเถอะไป
โอ้
เฮ้ย
โห โอ้ย
อ่าเป็นผู้ชายอกสามศอกกลับอ่อนซะจริงทำงานแค่นี้ก็เป็นลมซะละ
อ๋อ อ๋อข้าขอดูหน่อยนะ โอ้ยไม่ได้เป็นอะไรมากแค่เลือดลมพร่องเหนื่อยล้าเกินไปพักสักหน่อยกินอะไรบำรุงก็หายแล้ว
ขอบคุณมากอาสะใภ้หวงท่านรู้วิชาการแพทย์ด้วยเหรอ
ก็พอรู้อยู่บ้างเมื่อก่อนแม่หมูในหมู่บ้านคลอดลูกก็อาการแบบนี้แหละ
อ๋อเจ้าค่ะ
เฮ้ยอาสะใภ้หลี่เราไปทำของกินสักหน่อยเถอะ
ได้เลย
ไปก่อนนะ
ขอบคุณมากเจ้าค่ะรบกวนแล้ว
เอ่อท่านเอ่อเอ่อเอ่อเออแม่นางหลีฉะนั้นข้าไปช่วยงานก่อนนะ
ไปเถอะ
เติมยาบนหลังคาอีกหน่อยก็เสร็จแล้ว อืมใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้โอ้ โอ้
พอเลยทำงานหนักไม่ได้ก็ไม่ต้องทำจะอวดเก่งทำไม
โอ้ ท่านสั่งให้ข้าทำข้าก็ทำไง ข้าเป็นคนของท่าน ท่านว่าอะไรข้าก็ทำตามนั้น
กระล่อนปิ้นปล้อนนัก
ข้ารู้ ว่าท่านอยากลองอย่างเชิงข้า ว่าพลังประหลาดของข้าหายไปหมดแล้วหรือยัง หากข้ายังบ่ายเบี่ยงเล่นลูกไม้อีก ท่านจะไม่ยิ่งสงสัยข้าเหรอ
เอาล่ะ เจ้าพักผ่อนก่อนเถอะ
อืม คืนนี้ถ้าไม่ไปได้ไหมอยู่เป็นเพื่อนข้าที่นี่ ได้หรือไม่
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ แต่ท่านไปนอนรวมกลางแจ้งกับพวกเขาเช่นนั้นท่านเป็นสตรีนะ
เป็นสตรีแล้วยังไงอ่ะ เป็นสตรีก็ทำงานได้มากกว่าเจ้าแข็งแกร่งกว่าเจ้า
แต่ว่า
แต่อะไรเล่า อ้อยทุกคนก็เป็นพี่น้องร่วมทุกข์ร่วมสุขกันทั้งนั้น เจ้าอย่าเอาแต่ใจไปหน่อยเลย ยื่นมือมา ยื่นมือมาสิ
อืม
กินเถอะ
อืม อืม
ยายถึงไม่นอนล่ะ เจ้าทำท่านี้อยู่นานแล้วเหรอ
ท่านทำเป็นไม่สนแต่ข้ารู้ว่าท่านอดห่วงข้าไม่ได้หรอก
ข้านึกขึ้นได้ว่า ตอนเด็กยามข้าป่วย ก็อยากมีใครสักคนอยู่ข้างกาย
ทำไมทัพผู้เลือดเย็นเช่นท่านมีด้านที่เปราะบางด้วยเหรอฮะ
คนเราล้วนมีช่วงที่อ่อนแอ ผู้ที่กล้าเผชิญหน้ากับความอ่อนแอ ถึงจะแข็งแกร่งขึ้นได้ ลูกกวาดที่ข้าให้เจ้ากินหรือยัง
ตอนข้ามาถึงค่ายครั้งแรกท่านก็เคยให้ลูกกวาดข้าเหตุใดท่านถึงพกลูกกวาดติดตัวตลอด
ยามที่เจ้าแก้ปัญหาบนโลกใบนี้ไม่ได้ก็ให้ใช้ความหวานนี้ บรรเทาความขมขื่นในใจไง
มาเถอะขึ้นมานอนแล้วค่อยว่ากัน
เจ้าบ้าไปแล้วหรือไงป่วยจะสมองเลอะเลือนแล้วเหรอ
ทำไมอะ ท่านนอนกลางแจ้งกับพวกเขาได้แต่ว่านอนกับข้าไม่ได้เหรออีกอย่างหนึ่งเราเคยนอนร่วมเตียงกันแล้วนี่
หุบปากนะ ข้าขอเตือนเจ้า ก่อนที่ข้าจะโมโหห้ามพูดต่อ นอนได้แล้ว หันหลังไปนอนซะ
หลายวันมานี้เราอยู่กับนางทุกวัน แต่ในอกกลับยังรู้สึกว้าวุ่นไม่หาย บางทีอาจจะเป็นเพราะกลิ่นอายของนาง ปะปนกับทหารเหล่านั้นเลยไม่บริสุทธิ์พอ ไม่ได้ ข้าต้องคิดหาวิธีซะแล้ว